สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าทุกๆ ท่านนะครับ เพจโชคชัยครับนะครับ เป็นจังไดเนาะเช้านี้นะครับ เช้าของวันคริสต์มาสนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เจ้าของเพจเลยบ่แม่นบ่แม่นทางคริสต์มาสหรอกครับ <laughs> แต่เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ยามเช้ามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เคียงคันนาแคมปิ้ง เคียงคันนาแคมปิ้งเนี่ยอยู่บ้านม่วง อำเภอสังคมนะครับ จังหวัดหนองคายนะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ เย็นสบายนะครับ ไม่ถึงกับหนาวมาก หนาวเย็นมากนะครับ ถ้ามองไกลๆก็จะมีหมอกยามเช้านะครับ ขึ้นให้ทุกคนได้เห็นกันโน่นนะครับ แต่เว้นขึ้นแล้วเด้อเจ็ดโมงกว่าครับตอนนี้ เมื่อคืนก็มีคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตของน้องปูเล่ สวรรณานะครับ น้องปูเล่สวรรณานี่ก็เป็นเด็กสาวนะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นละครับได้มีโอกาสมาเล่นคอนเสิร์ตโฟกเล็กๆนะครับซึ่งได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากพี่โจพี่จุงนะครับ จากเคียงคณาแคมปิ้งเนี่ยนะครับให้โอกาสได้มาขึ้นเวทีแจมครับพี่ๆศิลปินเพิ่นนะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับพี่น้อง พุ่นพอแล้วเพิ่นก็มาพอดีฮะหลายคนกับว่าท่านได้ตื่นกันนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับยามเช้ากันพุ่นนะครับ เต็นโอ้เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาโลดนะครับ นี่นะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับไปได้มีโอกาสมาผ่านมาทางบ้านม่วงครับก็มาพักได้เด้อนะครับ อยู่เคียงคณาแคมปิ้งนี่ครับนี่เป็นยังไงเนาะนะครับ เอฟ ซี ลูกเพจทุกคนนะครับ ตื่นหรือยังกันเช้านี้ครับตื่นขึ้นมากินกาแฟอาบน้ำเป็นยังไงนะครับ <laughs> มาเสพบรรยากาศตัวมายามหนาวกันมาเบิ่งยามหนาวตัวเนาะนะครับ ทักทายนะครับ ท่านพี่โจนะครับ อดีตนายกเนาะนะครับ เวทีนี้เลยเวทีนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ มื้อนี้ก็มีหม้องท่องเที่ยวหลายๆหม้องเด้อพี่น้องนะครับ บ้านม่วงนี่ก็ถือว่าเป็น อ่า หมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ และพร้อมสิเติบโตเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว อ่า ที่แข็งแกร่งในอนาคตนะครับ เพราะว่าวิถีชีวิตนี่ก็ อ่า ผูกติดผูกมัดผูกพันกับธรรมชาตินะครับ อย่างเช่น อ่า มื้อเช้านี้ผมได้ยินผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศนะครับ อ่า มีงานวันกล้วยน้ำว้าว่าซั่นครับ อืม แถวนี้ปลูกกล้วยหลายเด้พี่น้อง นอกจากปลูกพืชยืนต้นพวก ยางพาราคือทั่วไปแล้วก็ยังมีปลูกกล้วย เทิงใส่ใบเทิงใส่อ้อยนะครับ กล้วย อ่า ใบกล้วยที่เราเห็น ห่อหมูยอห่อส้มห่อหยังนี่ก็เอามาจากหม้องนี้นะครับพี่น้อง อ่า เอามาจากทางนี้ล่ะ อ่า ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ผม อ่า ถ่ายตอนเดินทางก็สิเห็นสองข้างทางก็กล้วยเต็มเลยนะครับ อืม นั่นล่ะครับ นอกจากนี้ก็มีหม้องท่องเที่ยวหม้อง อ่า ที่เป็นไฮไลท์ก็ อ่า ภูห้วยอีสันจั่งซี้นะครับ ไปเบิ่งหมอกยามมื้อเช้า อืม มื้อใดที่มีความชื้นหลายหลายนี่ก็สิมีหมอกครับ หมอกยามเช้า สวยงามนะครับ ขี่รถอีแต๊กขึ้นไปยามเช้าแต่ดึกๆตีสี่ตีห้าพู้นเด้อพี่น้อง อืม ผู้ใด อยากไปเสพบรรยากาศนะครับ ที่เป็นธรรมชาติอีหลี แต่หลายคนตอนนี้ก็บ่ทันได้ตื่นนะ มันหนาว <laughs> นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง อ่า บรรยากาศ ด้านหน้านะครับ อืม ครับผม อันบ่มีใครตื่นนำผมไหมครับ โอ้ ครับ ผมอยากไปอยู่นั่นแหล้วบ่มีใครตื่นนำผมเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านหน้านะครับ นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง เออ ได้มีโอกาสได้มาเติมพลังชีวิตได้มาชาร์จแบต อ่า ให้กับชีวิต เสพบรรยากาศธรรมชาตินี่มัน เป็นอิหยังให้กับ ชีวิตชีวานะครับ มีกำลังใจมีพลังงานในการต่อสู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไปซั้นแหล้วครับพี่น้อง นี่เอ้ย เคียงคันนาแคมปิ้งครับ ผมพาพี่น้องย่างไปร้านกาแฟยามมื้อเช้า นะครับบ่รู้ว่าเพิ่นเปิดไปเนาะ แต่ว่าอยากให้เบิ่งบรรยากาศ อ่า รอบๆนะครับ นี่เลยนะครับ ทางยางงาม ขันแม่นยามเฮ็ดในเฮ็ดหน้านี่ก็สิเข้า สองข้างทางมองยางนี่แหละครับ งามเลย อืม เดี๋ยวมาไกลๆกับเป็น คือจังหน้าขันบันไดได้ละนะครับ นี่ลอดซุ้มประตูเข้าไป ว้าว ผ่านงานแต่งงานเนาะเพิ่นมาเอ้ยงามขนาดพี่น้อง เพิ่นเรียกว่าบรรยากาศ บรรยากาศว่าอืม นี่แหละครับทิ้งเสียแล้วโหยหา นั่นก็คือธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง อืม ธรรมชาติ ธรรมชาติ พวกเราหนีธรรมชาติไม่ได้หรอกครับ อยู่กับธรรมชาติก็ต้อง รู้จักรักธรรมชาตินั่นแหละ นี่ครับ บ้านแบบนี้ บ้านแบบเอ่อเดียวนะครับ บ้านลอฟนี่สวยงามเลยทีเดียวครับ ลอฟ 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 อ่า มี กระโจมมีบ้าน ให้ขึ้นไปง้อยเล่นเบิ่งวิวทิวทัศน์พร้อมครับ เอ้ย นี่ด้านหน้าก็เป็นร้านกาแฟครับพี่น้อง อืม ชุมชนรอบๆนะครับ นี่ก็เฮ็ดให้นะปกตินี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเลี้ยวกำลังกลับไปครับนะครับ เนี่ย โอ้ย อิจฉาเนาะ อิจฉาผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ นี่นะครับ บ้านสวยงาม นี่ อืม นะครับ คงเอกลักษณ์นะครับ การใช้ไม้ในการทำ ไม้ไผ่ นี่ก็สวยครับ ทางยางมานี่ ยอดเลย นี่ครับ เคียงคณาแคมปิ้งนะครับ เคียงคณาแคมปิ้ง นะครับ บรรยากาศร้านกาแฟนะครับ มันบ่ทันได้เปิดอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยพุ่นล่ะพี่น้อง ปึ๊บ อือหือ สวยงามนะครับ โอ้โห ผมพานะครับ ทุกคนเดินชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่บ้านม่วง นะครับ ที่บ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง พูดแล้วครับ ถนนก็จะไปพูน นะครับ ถ่ายเจ้าของในจังหน่อย โอ้ เคียงคณานะครับ เด้อนะครับ เอานี่ผู้ใดอยากมาอยากจองห้องพักกันนี่แหละครับ เบอร์โทรนี่โทรหาเพื่อนเลยนะครับ เคียงคณาแคมปิ้งนะครับ อ่า เป็นเจ้าของเดียวกันกับทุลัก อ่า ไกลเจริญแคมปิ้งนะครับ อ่า ไกลเจริญแคมปิ้งนี่ก็จะอยู่ อ่า อยู่ฝั่งติดแม่น้ำโขงนะครับ อืม ติดแม่น้ำโขงนะครับ เคียงคณาเนี่ยก็อยู่นาอยู่แถวภูเขาพี่ละนะครับ เบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องครับ อืม อืม อยู่นี่ก็บ่ต้องห่วงเรื่องที่พักครับ มีหลายเกิดขึ้นหลายครับ ชุมชนท่องเที่ยว พูดละครับ ไปห้องกันก็เป็นหม่องท่องเที่ยวหมดนะครับ อืม เสพบรรยากาศ ยามเช้ากัน อ่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อ่า เสพบรรยากาศธรรมชาติไปนำกันครับ นี่ นี่ก็เป็นเถียงนาครับของชาวบ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเทิงนี่นะครับ บ้านนี่ อันนี้ขึ้นไปบ่เนาะฮะ ลองขึ้นไปเบิ่งกันนะ ชึบ โอ้ ผู้ใดมาปิ้งย่างทางนี้เนาะ ปิ้งย่างทางนี้ก็ได้ตัวนี้ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม เออ สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ บ้า เข้าท่าบ่พี่น้องมามุมสูงนะครับ เพิ่นว่าอยู่ตึงสูงนี่ก็สิเห็นทัศนียภาพกว้างไกลกันนะครับ เนี่ย ให้ดูสามร้อยหกสิบองศากันเลยครับ ว้าน มาสุดยอด สุดยอดสุดยอด ชึบ โอ้นะครับ ทางที่เราเดินมา นี่นะครับที่ผมบอกว่าอาชีพหนึ่งของชาวบ้านก็คือปลูกกล้วยเนี่ยนะครับใบกล้วย แล้วก็หน่วยกล้วยนะครับ ส่งขาย ทั่วประเทศไทยเลยครับมีกล้วยแปรรูปกล้วยตากกล้วยเชื่อมกล้วย ฉาบอย่างหลายๆอย่างครับ นี่แหละเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับ อ่าก่อนสิปิดคลิปนะครับก็ขอฝาก นะครับผลงานของน้องปูเล่เด้อนะครับซึ่งผมเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นผู้จัดการนะครับของน้องปูเล่นะครับ ก็เห็นแววของน้อง อ่าเป็นคนที่มีแก้วเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของแล้วก็อยากส่งเสริมนะครับน้องมีความฝันครับความฝันอยากเป็นศิลปินคนหนึ่ง นะครับถึงสิ บ่เก่งนะครับบ่ทันเก่งคือจังรุ่นพี่ก็ขอเวทีขอโอกาสนะครับขอประสบการณ์เนี่ยนะครับสั่งสมไปเนาะพี่น้องอ่าคันแม่น ขับเครื่องบินก็เป็น เพิ่มชั่วโมงบินกันละนะครับอ่าคนเฮามันต้องมีประสบการณ์อ่าต้องทำก่อนนะครับต้องทำต้องเฮ็ดต้องเห็น ซะก่อนมันจังสิเกิดอ่าวิชาเกิดประสบการณ์ต่างๆครับขอโอกาสให้น้องปูเล่ในเด้อนะครับเข้าไปในช่อง YouTube นะครับของน้องปูเล่ได้นะครับถ้าอยากเบิ่งผลงานติดตามผลงานกับ YouTube ก็ปูเล่สวรรณานะครับหรือปูเล่สวรรณาก็ได้นะครับตอนนี้เพิ่นก็มีโปรเจกต์ปูเล่ซีซั่นหนาวนะครับมีหาเพลงชิวๆฟังโฟก ชิวๆกันนะครับห้าเพลงด้วยกันนะครับแล้วก็ ส่วนเพจก็ ปูเล่สวรรณาคือกันนะครับแล้วก็ TikTok นี่นะครับตอนนี้คนก็ติดตามหลาย TikTok นี่เกือบสี่ สี่แสนแล้วนะครับเกือบสี่ สี่แสน Subscribe แล้วนะครับ TikTok ก็ ปูเล่ชนิตานะครับไปติดตามกันได้เด้อนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เขามาเบิ่งเขามาชมเขามาแชร์คลิปนี้นะครับขอให้ได้รับความสุขสุขสุขคนนะครับอืมก็ถือโอกาสอวยพรปีใหม่เนาะอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยมีเงินมีทองใช้สุขภาพ แข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับอืมมันหมานเด้อปีใหม่ครับมันหมานสุขผู้สุขคน มีความสุขครับ สวัสดีครับโชคชัยครับขอบคุณทุกท่านครับโชคชัยครับ